อโทมี่นั้นเป็นธุรกิจที่เหมือนมี power ของแบรนด์เฉพาะตัวอยู่อาจจะมีคนมาสู้แต่ก็สู้กับอโทมี่ไม่ได้ท่านคิดว่าอะไรคือ power ของแบรนด์เฉพาะตัวของอโทมี่ครับคำถามค่อนข้างมีมิติสูงจริงๆถ้าดูลักษณะดเด่นของการเป็นธุรกิจกระจายสินค้าของอโทมี่แล้วต้องดูว่าธุรกิจเรามีคุณค่าในฐานะธุรกิจกระจายสินค้ายังไงผมคิดว่าคําตอบมันไม่ซับซ้อนเลยธุรกิจกระจายสินค้านั้น เป็นงานที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคให้มีขั้นตอนสั้นที่สุดและใช้ค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนี่คืองานของเราการที่เราซื่อตรงและทําหน้าที่เป็นอย่างดีเมื่อเราซื่อสัตย์กับหน้าที่ตรงนั้นเออเราจะมีข้อแตกต่างกับธุรกิจที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับหน้าที่หลักที่ต้องทําแบบนั้นเราไม่ได้ทาอะไรพิเศษเพื่อให้แตกต่างจากคนอื่นแต่เราซื่อตรงกับงานหลักของธุรกิจกระจายสินค้า และคิดว่ามันน่าจะทําให้เราแตกต่างกับธุรกิจที่ไม่ได้ทําแบบนี้ท่านพูดอย่างนอบน้อมเลยดูเป็นแบบนั้นไปแต่จริงๆการทําหลักขั้นพื้นฐานให้ดีเป็นเรื่องยากไม่ทําตามอย่างง่ายสักกว่าตัวอย่างเช่นตอนพัฒนาแปลงสีฟันเองอันนี้ปกติเข้าขายอยู่ด้ามละ80บาทถ้าจัดโปรสแถมหนึ่งก็ลดเหลือด้ามละ50บาทนี่คือราคาต่ําสุดในหมัดนะครับผมก็เลยเรียกเจ้าของมาคุย ว่าเรามาขายให้ต่ำกว่า30บาทกันเขาก็ถามว่าอ้าบริษัทก็ต้องให้ค่าคอมมิชชั่นด้วยไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นอตุมมี่ก็ต้องเหลืออะไรบ้างสิไม่ใช่เหรอครับใช่ครับต้องเหลือบ้างถ้าอย่างนั้นเราจะต้องขายเท่าไหร่ครับเขาก็ตอบว่าเออไม่น่าปรับได้นะครับกลายเป็นงั้นไป <c oughs> ผมก็เลยพูดครับเ <c oughs> ออถามว่าหนึ่งโมกี่คาบิตี้ครับ <c oughs> เขาก็เลยทำตาโตเลยครับตาแทบถลนออกมาเลยนะ เขาคงคิดว่าท่านไม่รู้นะครับเขาคงคิดว่าทําไมประธานธุรกิจกระจายสินค้ามาพูดเรื่องคาวิตีนะแล้วผมก็ถามว่า j e c t คชันแมชชีนใช้อยู่ประมาณไหนยังไงผมถามไปนะครับอ๋อ oh. ตั้งแต่นั้นเขาก็จัดท่านั่งใหม่ oh. ท่าทางเปลี่ยน,น,น,นไปเลย <laughs> เล่ะครับ <laughs> ทำให้ท่าทางท่าที oh. ต่างไปเลย <laughs> เอ่อแอร์เวนมันอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็พูดไปแบบนี้พอพูดแบบนี้เขาก็มองว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจะระจาปรึกษากันได้น่าจะคุยกันได้แล้วก็ผมบอกว่าผมจะทำให้ไม่ขาดทุนเองครับจะทำให้ได้กำไรยอย่างน้อย10เอร์เซนครับแต่ถ้าทำตามแบบที่คุณผลิตอยู่จะขาดทุนนะเข้าใจไหมครับก่อนอื่นให้อัพโม คา a ิ i ี้ขึ้นอินเจคชันแมชชีนนั้นไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองมีที่น่าใช้เยอะครับให้ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ไว้นะครับแล้วต่อไปเวลาเราซื้อวัตถุดิบตอนนี้คุณทำยังไงอยู่ครับคุณซื้อเป็นกระสอบทีละยี่สกิโลหรือถุงละ1ตันอยู่ครับผมถามแบบนี้เลย <S 2> <S 2> <S 2> โอ้โหถ้าเอาเงินสดไปจ่ายซื้อมาเป็นหน่วยถุง1ตันก็จะสามารถ ลดราคาต้นทุนไปได้20-25%เลยใช่ไหมครับผมก็บอกไปเขาก็ตอบว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับค่าต้นทุนวัตถุดิบผมจะจ่ายให้ล่วงหน้าก่อนเลยเพราะถ้าซื้อเป็นถุงตันก็จะลดราคาได้ผมจะให้เงินก่อนล่วงหน้าเพราะถ้าวัตถุดิบเราซื้อมาเป็นกระสอบใหญ่แล้วส่วนใหญ่ก็ซื้อขายกันผลิตแล้วขายได้แล้วค่อยเอาเงินนั้นจ่ายถ้าอย่างนั้นเราจะจ่ายเงินวัตถุดิบให้ล่วงหน้าก่อน คุณจะปรับราคาให้เราได้ไหมเขาก็บอกเดี๋ยวจะลองดูดังนั้นการปรับราคาที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่การถืออำนาจฟันฉับตัดราคาเขาอย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นไปได้ในช่วงหนึ่งครับแต่ฝั่งผลิตเข้าไปต่อไม่ไหวแล้วครับแล้วมันจะไม่เกิดวินวินเกมก็คือเราต้องวิเคราะห์อีกฝ่ายแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ยุนจองกูพูดความเห็นอกเห็นใจ ต้องเอาความเห็นอกเห็นใจนี้แล้วใส่ความรักลงไปด้วยบริษัทคู่ค้าก็ต้องอยู่รอดด้วยเช่นกันผมก็เสนอความเห็นอย่างกระตือรือร้นเลยตรงนั้นแต่จะทําแบบนั้นได้ท่านก็มีความรู้เชิงเทคนิคส่วนตัวของท่านประธานดีครับก็ใช่ครับใช่ตอนนี้ผมเข้าใจโมเดลธุรกิจอัตอมีอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับผมก็เข้าใจแล้วเหมือนกันนะครับ